โอ้ย ข้าวนาง ใกล้ค่ำแล้วครับผม งัวควายเขาเจ้ากำลังสิเล็มหญ้าเข้าคอก นะครับ เลิกการเลิกงานไผก็ได้เนาะ งัวควายก็หลายนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเส้นทางหม่องน้ำมันไหลท่วมนะครับ ตาดทางลงมาเนาะครับผม โอ้ รถเขาเจ้ามาเกี่ยวหญ้านี่แหละครับ หม่องนี้ ป่ามันนะครับ เป็นน้ำไหลทางลงมา อันนี้เขาจะเอารถไถมาเกลี่ยออกนะครับ ดินทรายนะครับ ไหลมาท่วมป่าข้าวหมดเนาะครับ แต่เสียดายอยู่ ข้าวเขาเจ้าไหลมาคักนะครับ โอ้ ตาสะออน ตาสะออนครับ ยามท่วมท่วมเป็นตาหน่ายอีหลีเด้ครับ บ่แม่นธรรมดาครับ นี่แหละเนาะ บ้านเฮา ป่ากุงทั้งนั้นแหละครับผม เอ้ย คัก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 พี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ความเบิกบาน ความสวยงามเนาะ ไปต่อครับพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย มาเบิ่งไอ้ฝนตกแล้วก็น้ำหลากน้ำไหลเนาะพี่น้อง นาตรงนี้นี่ติ มันบ่แม่นข้าวดอก เบิ่ง เอาไปมาหญ้าขึ้นท่วมหลายกว่าข้าวพี่น้องเอ้ย นาผม ได้จังโพดจังโพด แต่หญ้ามาแฮงแบบนี้นี่บ่ว่าท่งใด เพราะใส่ใจถอนหญ้าถอนยูงออกดีๆ อีหลีนี่ ว้าย แทบสิบ่ได้กินครับผม แทบสิบ่ได้กินเลย เบิ่งวิวนำสองข้างทางไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับ มัน ครับ ปูเนี่ยครับ มันก็จะมีมันเนาะ ปูของเงิน ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ นี่ก็รถขนมันนะครับ รถอีแต๊กห้อยมันไปขาย โอ้ย ตายว่าผู้เขาเจ้ามีมัน สุดยอดนะครับ สุดยอด สุดยอดครับ มานะครับ ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับผม ครับผม ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมรับฟังเนาะ เบิ่งขี้ฝางามๆ พี่น้องเอ้ย ว่านะ โอ้ย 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 เฮ็ดจั่งใดเนาะ อีพ่อกูเอ้ย <laughs> งามคักงามแน่เนาะ คู่กับทางเนาะ